เดี๋ยวเอาว่า <laughs> เอาว่ามีมวยว่ะยุยงให้เขาตีกันเองนะครับผมฝ่ายแดงชกไปอีกชกไปอีกนะครับฝ่ายขาวว่าไงเอ่ยฝ่ายขาวสวนไปหนึ่งหมัดสวนท้องตุยท้องไปอีกหนึ่งหมัดตุยหน้าไปอีกหนึ่งหมัดฝ่ายแดงแยบไปอีกทีร่วงครับผมฝ่ายขาวโอ้โหร่วงน็อกไปนะครับผมฝ่ายแดงว่าไงฝ่ายชมพูหลบนี่ต่อยทีนี่กระเด็นเลยที่ไป โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง attempt z นะครับผมกับเกม GTA V นะครับผมนะฮะตอนนี้ก็ อยู่ใน mod ตัวไอ้วะเนี่ย <laughs> นะครับผมนะฮะมันเขียนว่า Pink Panther นะครับผมเห็นมันน่ารักน่ารักนะครับ ในภาพปกแต่พอโหลดมาทำไมมันเหมือนก้างอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> นะครับผมโอ้โหตัวโคตรเหมือนก้างเลยนะครับผมดูหางและขาและแขนนี่เองจะมีแรงไหมเนี่ย <laughs> นะครับผมเห็นมันน่ารักดีก็เลยโหลดมานะครับแต่พอโหลดมาเท่านั้นแหละมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับป่วนเมืองกันโอ้โหโดดโคตรสูงเลยสมกับเป็นเสือ มันเสือหรือมันแมววะเนี่ย <laughs> เสือหรือมันแมววะเนี่ยเฮ้ยโอเคโอเคนะครับผมนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนที่เราจะไปป่วนเมืองกันก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะไปนี่เดี๋ยวพี่ ขอติดรถไปด้วยพี่ ผมไปด้วยโอ้โหไม่ยอมให้ยืมรถเลยนะยืมรถหน่อยก็ไม่ได้ ขอยืมรถหน่อยไปดูท่าจับปืน <laughs> ทำไมมันแบมืออย่างนั้นนะ ทำไมมันแบมืออย่างนั้นเนี่ยเอ้ยคันนี้แล้วกันคันนี้แล้วกันไม่ต้องบีบแต่พี่สาวยืมรถแป๊บไปด้วยลงมาเลยไปแล้วจ้าไปแล้วครับผม <laughs> วันนี้วันสบายๆชิวๆนะฮะโอ้ถ้าขับรถมันชิวมากเลยตอนนี้ตำรวจไล่แล้วว่ะเดี๋ยวนะครับตอนนี้นะครับผมเราต้องหนีตำรวจก่อนเดี๋ยวรถมันยางแบนหรือยังไงเนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้มันเลี้ยวไม่ได้อ้อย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 เดี๋ยวออกขาทางออกก่อน <laughs> ดูมันหมุนพวงมาลัยหมุนพวงมาลัย แขนโคตรเล็กเลยเฮ้ยไปแล้ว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 หลีกทางครับผมตำรวจไล่แล้วเว้ยไปก่อนไปก่อนเฮ้ย โทษทีโทษทีครับพี่ชายเฮ้ยวิ่งเอาก็ได้โอ๊ยอะไรวะเนี่ย ไอ้ เดี๋ยวรู้สึกว่าผมจะลง mod หนึ่งนะครับผมนะฮะซึ่งมันสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างระเบิดได้นี่ นี่นะครับผมนะเป็น mod ที่เวลาเรากด X เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวหาเป้าหมายก่อนหาเป้าหมายก่อนหาเป้าหมายก่อนตรงนี้ละกันนี่มายืนดูดบุหรี่ตรงเนี้ยยืนดูดบุหรี่ตรงเนี้ยไม่เกรงใจข้างๆเขาเลยว่าเขาจะชอบควันบุหรี่บ้างไหมมันเป็นอันตรายนะเข้าใจปะนี่ <laughs> เจอเบ่งพลังเข้าไปเฮ้ยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวหารถก่อนนะขอขึ้นคันนี้แล้วกันนะครับนี่ศอกแหลมๆนี่ <laughs> แทงกระจกทะลุเลย นะครับผมไปไว้ ถอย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 โอเคโอเคครับผมนะฮะตอนนี้เรามาถึงชายหาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไอ้มอดระเบิดเนี่ยนะครับผมว่ามันจะระเบิดตอนเราขับรถไหมนะครับผม3 2 1ปุ๊บ โอ้โคตรโหดเลย โคตรโหดเลยโอ้โหเวลาเรากด X นะฮะมันจะระเบิดนะครับผมโอ้โหไอ้ Pink Panther สวัสดีครับแถวนี้สบายดีกันไหมเอ่ยผมเอาระเบิดมาฝากฮัลโหลฮัลโหล คุณลุงนี้ดีดกีตาร์นะครับผมต้องการเสียงกลองไหมลุง มันช่างไพเราะมากเลยมีอ่ะ วิ่งตัดหน้า <laughs> วิ่งตัดหน้ากันไปอย่างนี้เลย <laughs> วิ่งตัดเอา ไปไหนอะ เอาไปไหน ไปไหนอะเอาเดี๋ยว ทำอะไรเนี่ยวิ่งลงไปกระโดดเอาแล้วคุณลุงไปไหนคุณลุงเอาเดี๋ยวเอาวิ่งกลับมาอีกแล้วเดี๋ยว อะไรของเขาวะเนี่ยเอาแล้วก็วนกลับขึ้นมา เอา <laughs> นี่มันสถานที่แข่ง free running กันหรือไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย นะฮะมันช่างไพเราะมาก <laughs> มันช่างไพเราะมากเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยมันทำท่าอะไรเนี่ยเฮ้ยขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้โอเคเฮ้ยติดบั๊กนะครับผมโอเคไปกันต่อดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราลองหาเรือขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราไปบอมเรือเจ็ตสกีดีกว่า นะครับผมน่าจะมีเจ็ตสกีริมฝั่งนะเฮ้ยเอาตรงนี้เลยเหรอนี่ <laughs> ติดในตัดเว้ยนี่ในน้ำระเบิดได้ไหมโอ้โหในน้ำระเบิดไม่ได้นะครับผมโอ้โห เฮ้ยชีวิตมันรันทดจริงๆจะขึ้นเรือนี่มันก็ลำบากจังเลยนะฮะโอเคเฮ้ยนี่มัน เฮ้ยปกติมันมีเรือไอ้นี่จอดอยู่ด้วยเหรอนะครับผมโอ้โหไม่เคยเห็นนี่มันเป็นเรือใหม่ใช่ไหมเนี่ย ว้าวโอเคนะครับผมขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะมันไม่น่าใช่เรือใหม่มันอาจจะเป็นเรือเก่าเดี๋ยววนอยู่นะครับผมโอ้โหขึ้นเรือนี่ลำบากมากเลยเนี่ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยโอเคถอย นะครับเราจะไป car bomb ไม่ใช่ car bomb ดิเรือ bomb นะฮะเรือ bomb ใส่พวกเจ็ตสกีนะฮะเจ็ตสกีมันอยู่ไหน เจ็ตสกี ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไม่มีเจ็ตสกีเลยเฮ้ยใครมาว่ายน้ำตรงนี้ <laughs> <laughs> ยังมันอีกยังมันอีก <laughs> มันต้องเจ็ตสกีครับเพิ่มความมันนะฮะเรือนี่มันช้านะผมต้องเจ็ตสกีไว้ต้องเจ็ตสกีต้องเจ็ตสกีเพิ่มความมันเข้าไปอีกนะครับผมโอเค ขึ้นก่อนนี่ ไปไว้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหาที่ยกล้อก่อนหาที่ยกล้อก่อนแล้วเราไประเบิดกลางอากาศนะครับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผมไหนไอที่บินฐานบินอยู่ไหนเอ่ย รู้สึกว่าจะมีฐานบินอยู่แถวนี้นะเฮ้ยเราเจอเป้าหมายแล้วครับผมเราเจอเป้าหมายแล้วพวกเรา เอาโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเคเอาใหม่เอาใหม่นะครับโอ้โหมันไล่ตามเราว่ะมันไล่ตามเราว่ะเดี๋ยวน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 ะ เดี๋ยวนะจะแข่งเหรอจะแข่งเหรอโอเคครับเลี้ยวก่อนหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อนอย่าเพิ่งจอดอย่าเพิ่งจอดอย่าเพิ่งจอดมาแล้วปุ๊ <laughs> เฮ้ยยังมีอีกข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีอีกลำหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยนี่สีแดงเลยสีแดงแรงฤทธิ์มาแล้วว้ายมาแล้วว้ายมาแล้วว้าย มาแล้วว้ายพวกมาแล้วว้ายพวกมาแล้วว้ายพวก <laughs> เอาชิบหายแล้วต้องว่ายน้ำข้ามไปใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราลองขึ้นไอ้เจ้าแท่นข้างบนนี้นะครับผมนะด้วยความเร็วสูงแล้วก็ลองระเบิดดูนะฮะว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างนะครับผมเรือติดในตัดเรือติดในตัด นะฮะโอเคเดี๋ยวขอ <laughs> โอ้ยซากเรือซากเรือก็มาอยู่นี่อยู่เลยเฮ้ยโอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาแล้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 วว้ายมาแล้วว้าย มาแล้วว้ายที่ยกล้อยกล้อยกล้อ เดี๋ยวค้างเดี๋ยวค้างโอ้โห ชิบหายโอ้กลางวันแดดเปรี้ยงๆอย่างนี้นะมาออกกำลังกายกันเฮ้ยสวัสดีครับ ผมอยากมีกล้ามบ้างอะพี่เดี๋ยวพี่ผมไม่มีแรงจะสู้โอ้เดี๋ยวหลบหลบ หลบก่อนพี่ผมไม่มีแรงอะพี่ผมได้แค่หลบพี่ดูแขนผมกับแขนพี่ดิใจเย็นใจเย็นปั๊บนี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ผมไม่มีทางสู้พี่ครับช่วยผมด้วยผมโดนรังแกพี่ โอ้ยโอ้ยมันรังแกผมช่วยผมก่อนโอ้ช่วยผมก่อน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 เอา เอาว่ะเอาว่ะมีเรื่องว่ะมีเรื่องว่ะมีเหลืองว่ะ เดี๋ยวเอาว่ะ เอาว่ะมีมวยว่ะยุยงให้เขาตีกันเองนะครับผมฝ่ายแดงชกไปอีกชกไปอีกนะครับฝ่ายขาวว่าไงเอ่ยฝ่ายขาวสวนไปหนึ่งหมัดสวนท้องตุยท้องไปอีกหนึ่งหมัดตุยหน้าไปอีกหนึ่งหมัดฝ่ายแดงแยบมาอีกทีร่วงครับผมฝ่ายขาวโอ้โหร่วงน็อกไปนะครับผมฝ่ายแดงว่าไงฝ่ายชมพูหลบนี่ต่อยทีนี่กระเด็นเลยที่ไป <laughs> เฮ้ยยังเหลืออีกยังเหลืออีกยังเหลืออีกนะครับผมพี่กล้าม สวัสดีครับผมอยากจะมีกล้ามเหมือนพวกพี่ๆอ่ะทำไงอ่ะอ้าวไม่มีใครสนใจกูเลยเหรอผมอยากมีกล้ามแนะนำให้ผมหน่อยผมอยากมีเทรนเนอร์นะครับผมอุ้ยมึงมานี่ได้ไงวะกูไปก่อนแล้ว พี่เอผมอยากมีเทรนเนอร์ช่วยสอนวิธีมีกล้าม มันวิ่งกลับไปกลับมาใช่ไหม จะทางนี้ กูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วพยายามวิ่งพยายามวิ่งไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยผมไม่ทางนี้แล้ว กลับทางเดิมกลับทางเดิมกลับทางเดิม พี่ฝึกกล้ามให้ผมหน่อย จะต่อยไม่โดนด้วยใช่ไหมพี่ช่วยมาเป็นเทรนเนอร์สอนฟิตเนสให้ผมหน่อยได้บ่ ฮะ เมื่อกี้เหมือนมีใครมาเรียกกูอยู่ข้างหน้านี่พี่ถ้าอยากมีกล้าม ก็ต้องกินผักขมเข้าใจบ่หรือจะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงผมถามดีๆผมถามดีนะพี่เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดิพี่เขามาดิมาดิผมถามดีๆผมถามดีๆ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เขาผมถามดีๆแล้วนะเฮ้ยผมถามดีๆแล้ว ล่วงเลยเฮ้ยเจอพลังซูเปอร์ไซย่าเข้าไปเฮ้ยใครขี่รถชนกำแพง นี่ทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย เอา เดี๋ยว พี่ทำอะไร ก็บอกแล้วว่าเมาอย่าขับไงเอา เมาก็กลับบ้านนั่งตุ๊กตุ๊กไปดีกว่านั่งแท็กซี่ดีกว่านะพี่ผมแนะนำเอามาโชว์นิ้วกลางใส่เฮ้ยมาโชว์นิ้วกลางใส่ใช่ไหม ลงมาเลยลงมาเลยนะลงมาเลยบอกว่าเมาแล้วอย่าขับไงไปขึ้นแท็กซี่นู่น อย่างเมาแล้วมีเรื่องเมาแล้วมีเรื่อง เมาแล้วมีเรื่องใช่ไหมเฮ้ยอ่ะโอเคครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะฮะเป็นแค่ skin ไอ้เจ้าตัว นะครับดูคิ้วมัน ดูคิ้วนะครับผมมันชื่อ skin ว่า Pink Panther นะครับผมนะฮะก็เห็นมันน่ารักดีนะครับแต่พอโหลดมาทำไมมันเป็นก้างอย่างนี้ แต่ก็ฮาดีนะครับผมนะฮะยังไงก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะน้องๆก็อย่าไปทำตามแล้วกันนะครับผมนะฮะไอ้ต่อยเตะตีกันเนี่ยนะครับผมไม่ดีนะฮะมันเป็นแค่เกมนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า